Music Gang.
และตอนนี้นะฮะถึงเวลาที่หลาย ๆ คนรอคอยกันแล้วนะครับ กับช่วง Music Alive นั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับ sound ดนตรีเท่ ๆ นะครับ ของวงวงนี้ครับผมกับ Pop Overdose ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับนะฮะตามธรรมเนียมเลยให้พี่ๆแนะนำตัวก่อนเลยฮะ
บครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับโตครับเล่นกีตาร์ครับ
ครับแต๊กครับนักร้องนำครับ
ครับคอนครับตีกลองครับ
ครับผมนะฮะจริงๆสมาชิกในวงเนี่ย
อืม
มีสี่ครับ
มีกี่คนฮะ
สี่คนครับ
วันนี้มือเบสหายไปไหนฮะ
แต่ว่า มือเบสไปอียิปต์ครับ
ครับ
อ๋อไปอียิปต์เหรอฮะ
ไปตามหาฟาโรห์ครับ
โอ้
ยังอยู่อีกอะฮะ
ไปตามหาฟาโรห์
ได้ข่าวไปส่งเข้ามาด้วย
อืม
ไปส่งเข้ามาด้วย
ก็เขาช่วงนี้เขามีปัญหานิดหน่อยครับกับชีวิตก็เลยขอแบบว่า
ครับ
fade ตัวแบบว่าไปจัดการชีวิตเขาก่อน
อ่า
อ๋อครับผม
อะไรอย่างนี้แต่ว่าส่วน Pop Overdose ก็ยังลุยต่อกัน
เห็นบอกได้เพลงมาด้วยเพลงเพลงอะไรเพลงได้เพลงใหม่มา
ครับผม
ได้เพลงมา
เพลงอะไรครับ
เฮโกริงเก
เนี่ย
โอ้ โอ้น่าสนใจ
เฮ้ยคุณก็
ไม่ใช่
เข้าเรื่อง
ครับผมเข้าเรื่องก่อนเลยหายไปไหนกันมาครับผม
หายไปไหนกันมา
หายไปไหนกันมา
หมายถึงยังไงครับ
หมายถึงวงเนี้ยฮะหายไปไหนกันมา
หายไปไหนกันมาคือจริงๆมันถือว่าเป็นอันเนี้ย Pop Overdose เนี่ยถือว่าเป็นอัลบั้มแรก
ครับผม
นะฮะ
แต่ว่าถ้าถามส่วนตัวผมเนี่ยคือผมเคยทำวงเก่ามา
ครับ ครับผม
อ่า
ชื่อว่าวงกะลา
อือหือ
ครับ
ซึ่งก็
คือคงไม่มีคนไทยไม่รู้จักพี่เออ
นั่นแหละครับคือกลัวไม่รู้จักไง
อ่า ครับผม
ว่า
อ๋อ
ไม่ต้องกลัว
เผื่อใคร
เพื่อแบบบ้านเขาเพิ่งมีทีวีไง
ใช่อะไรอย่างนี้
อ๋ออ๋อ
เออ
แบบว่า
ครับครับ
ก็เลยแบบว่าถ้าถามผมว่าหายไปไหนมาผมก็มาทำวงนี้
ครับผม
อืม
แต่ว่าวงนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเพิ่งจะเริ่มต้นเป็นน้องใหม่ในวงการกัน
อืมครับผม
ส่วนพี่ๆเขาก็คร่ำหวอดอยู่ในแวดวง กลางคืนบ้างอะไรบ้าง
อ๋อฮะ
คือ
คำวอร์ด
ดูดีนะฮะคำบอก
กลางคืนนี่ไม่เล่นดนตรี
เล่นเล่นเล่นดิคุณ
เอางี้ดีกว่าแล้วพี่ๆมาเจอกันรวมตัวกันได้ยังไงฮะ
บ้านอยู่ใกล้กันครับแล้วก็มันเริ่มต้นจากผมก่อน
ครับผม
ตอนที่ผมออกมาเนี่ยคือถ้าผมออกมาแล้วผมไม่ทำอะไรเนี่ยแน่นอนผมจะไม่มีอะไรกินแน่นอน
อ๋อใช่ฮะ
โอเคฮะอันนั้นก็เป็น
ถูกฮะถูก
ผมก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างนั่นแหละอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าในระหว่างที่เงินยังมีอยู่เนี่ยเราทำโปรเจกต์แบบที่เราชอบดีกว่าแล้วก็หาพวกที่มีอุดมการณ์แบบว่ามี
แรงผลักดัน ครับ
taste ใกล้ๆกันแบบว่ามี
ครับ
inner เหมือนกันก็เลยเริ่มต้นจากพี่คอนก่อน
ครับ
ครับ
ฮะ
มาชวนพี่คอนตีกลอง
ใช่เพราะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกัน
อืมครับผม
และบ้านใกล้ๆกันด้วย
ครับ
อะไรอย่างนี้แล้วก็พี่คอนก็เลยคุยไป
ก็เลยคุยกันง่ายทำงานง่าย
เดินทางประหยัด
เออ
ใช่ใช่คือผมจะไม่เน้นเวลาทำงานผมจะไม่เน้นคนไกลบ้านครับ
<laughs>
ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าหนึ่งมันเราก็ไม่รู้ว่างานเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไงครับ
อืม
ครับผม
แล้วเขาเสียค่าเดินทางมา
อืมฮะ
ใช่ไหมครับก็เลยแบบว่าเอาใกล้ๆบ้านเนี่ยถ้าเจ๊งก็เจ๊งกันใกล้
ครับ
เออ
ครับ
ๆอะไรอย่างนี้ครับ
ดีจริง
อ่า
ก็ประมาณนั้นก็เลยเริ่มต้นจากพี่คอนชวนพี่คอนพี่คอนก็ชวนพี่แต๊ก
แม่
ครับแต่คือบ้านเราใกล้กันมากคือเปิดประตูมาปุ๊บเจอหน้าบ้านอีกคนนึงเลย
ใกล้ไป
เดินสามก้าวถึงเลย
ๆฮะ
ใกล้ไป
ใกล้ไป
โอ้จะมีความจริง
ผมรอฟังอยู่ผมรอฟังอยู่เออ
คือก็ใกล้ๆกันใกล้ๆ
ก็อยู่ใกล้ๆย่านๆเดียวกัน
ละแวก
กัน
อยู่พระประแดง
เดียวกัน
ครับ
ใช่อยู่
อ่าฮะอ๋อ
ครับเรียนสถาบันเดียวกัน
อืม
ใช่
อ
อะไรประมาณนี้ครับ
แล้ว
ืมครับ
เออ
คนนี้ก็เลยไปชวนมือเบสอีกทีหนึ่ง
ผมนะฮะ
ครับ
อ๋อก็เลยมารว
อะไรอย่างงี้ก็เลยชวนกันมา
ใช่
มกันแล้วก็เกิดเป็น Pop Overdose ขึ้น
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มานะครับ
ก็คือตอนแรกก็ลุยงานกันเองก่อนพอทำเนี่ยก็ลองไปส่งนู่นนี่นั่นตามแบบว่าดาวน์โหลดลิงโทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ครับ
ไปส่งเสร็จปุ๊บแล้วก็เริ่มรู้สึกว่า มันลุยเองเนี่ยเราไม่มี media ครับแล้วก็มันเหนื่อย
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเราลองหาค่ายอยู่กันไหมก็เลยเริ่มไป present ตามค่ายพอดีก็เลยมาได้ที่แมสคอต
อืม
อ่
อ
เราก็เลยสบายหืน่อย
า
มครับผมนะฮะแล้วซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาชื่อซิงเกิลว่าอะไรฮะ
อะไรอย่างเงี้ย ชื่ออะไรครับ
Facebook ครับ
Facebook
อืม
ชื่อเพลง Facebook ครับ
เป็นไงฮะหลังจากที่ปล่อยออกมา
เป็นเพลงเร็วๆก็ สำหรับกระแสมันก็ถือว่าดีนะ
มีทั้งดีและไม่ดี
ดีและไม่ดี
อ่า
ใช่คือ
คือ Facebook มันพูดถึงเรื่องของแบบว่าคนที่ติด Facebook เหมือนเราสะกิดเตือนเขาอะครับ
ใช
ครับ
อ่า
่
ผม
ฮะ
แล้วคือเราก็เข้าใจว่าบางคนเนี่ยมันไปตรงกับเขาไงครับแล้วเหมือนแบบเหมือนเขาโดนเสียดสีอย่างเงี้ย
อ๋
ใช
อ๋อ
มันจะ
อ
่
แบบเฮ้ยมาว่าเราทำไมเนี่ยคือแบบ
อ๋อ
เราเหมือนประมาณว่าแบบเฮ้ยท่องคาถาสวดมนต์บ้างสิเอาเวลาไปนั่งสมาธิบ้างดิ
อ่าใช่
อ่า
จะได้มี
ใช่คือ
เออ
สติจะได้มีอะไรไปเข้าวัดฟังธรรมบ้างสิ
อ
ครับ
อย่ามัวแต่
ืม
ใช่
อัพ status ถ่ายรูปลงนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือเนื้อเพลงเราจะพูดประมาณนี้ก็เหมือนง่ายๆก็สมมติเห็นคนฟันเหยินไอ้เหยินอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นคือเขาก็ไม่ชอบแบบเอ้ย
อ่า
อ๋อ
อ่ะ
ไม่ใช่อะไรแบบ
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่เหมือนไปด่าเขา
ประมาณนั้นฮะ
ไม่
ประมาณ
ตรงๆเลย
อันนี้คือเพลงในโดยเนื้อหาเราจะไม่พูดตรงขนาดนั้นแต่เราแค่
นั้นฮะ อ่า
อ่า
สะกิดว่าเออเราลองเอาชีวิตไปทำอย่างอื่นไหมเพราะจริงๆเรามีเพื่อนเนี่ยเพื่อนเรามีเยอะแยะเลยนะในโลกออนไลน์เนี่ย
ใช่
อืม
แต่มันก็อยู่ในโลกออนไลน์ครับ
ฮะ ครับผม
อือฮึ
เราไม่ได้มา face to face กันอย่างนี้
อ
เอือ
ม
ครับผม
แนะนำให้เล่น FaceTime นะ
หนักเลยนี่
ปาโถ
เอามาเจอกันสิ
อ๋อ
เออมาอะไรเป็นดงเฟสไทม์นะฮะอ่ะแล้วซิงเกิลล่าสุดล่ะครับที่ตอนนี้ทำกันออกมา
เป็นเพลงช้าครับ
เพลงช้า
เพลงช้าชื่อเพลงรักบ้าง
ครับผม
รักบ้างได้ไหม
ได้ไหม ครับ
ครับผมเป็นยังไงฮะสำหรับ
อ่า
เป็นเรื่องของมุมมองความรัก
เพลงนี้ ฮะ
ที่มันเหมือนประมาณแบบเรารักเขาข้างเดียวนะ
รอ รอคนที่รักแบบว่ารอได้เท่าที่มีลมหายใจเนี่ย
อ่า
เราได้แค่นี้แหละเหมือนแบบว่าเรารอได้เท่าที่มีลมหายใจนาฬิกาในหัวใจเราเนี่ยมีเวลาให้เธอได้แค่นี้
ครับ อ
อะไรประมาณนั้นก็คือสืบเนื่องมาจากว่า
ืม
Facebook เนี่ยเราโดนกระแสที่แบบว่ามีทั้งชอบและไม่ชอบไงครับ
ครับ
อ่า
เรา
ผม
ฮะ
พยายามแบบว่าเปิดตัวตีหัวเข้าบ้านก่อน
อ่า
เปิดตัวปุ๊บตีหัวปุ๊บเราตามด้วยเพลงขายของเลย
อ๋อ
อ
โอเคเออ
อะไรอย่างนี้
่า
เออ
ประมาณนั้น
ครับผมนะฮะแล้วกว่าจะมาเป็นเพลงนี้ได้ล่ะฮะเป็นยังไงได้ข่าวว่าแบบมีทำนองมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ก็คือจริงๆ
อืมทำนองมาจาก
มันเริ่มต้นจากที่เราอยากทำเพลงที่เราคิดว่าเราจะลองทำเพลงเพราะดู
ครับผม
อยากรู้ว่าตัวเองจะทำเพลงเพราะได้ดีแค่ไหนเพราะเอิญว่ามีทีมงานที่เป็นคนสิงคโปร์
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันตลอดนอนกินนอนด้วยกันแล้วก็แบบว่าเฮ้ย ลอง you ลองคิดเมโลดี้มาหน่อยเดี๋ยว I ช่วยตบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เขาก็คิดเมโลดี้มาบอกเฮ้ยอย่างนี้เลยโหฟังแล้วนึกถึงซีรีส์เกาหลีเลยอะ
โอ้โ
โอ้โ
อะไรอย่างนี้
ห
หเออ
แล้วก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นเราก็ได้เมโลดี้มาละก็ไปหา พี่พยัตผู้วิชัยที่เขาเขียนเพลงให้พี่แช่มตอนนี้ครับ
ครับ
อือฮึ
ชื่อเพลงอะไรนะ
อืม
หลับตาลง
กรุณา
กรุณาฟังให้จบ
กรุณาฟังให้จบ
ฟังจบ
กรุณา
ก็ไปนั่งคุยสนทนาเขาก็ให้คำมาว่า นาฬิกาหัวใจเนี่ยมันรอแต่เธอได้ แค่นี้นะใกล้หมดเวลาแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยโอเคก็มาเขียน
อื ม
ก็เลยมาเขียนเป็นใครเป็นคนแต่งนะฮะ
ผมเขียนเนื้อครับแต่เพื่อนอีกคนเป็นเมโลดี้
เขียนนะ
แล้วก็พวกพี่ๆเขาก็มาเสริมกันอีกทีนึง
อ๋อ อือฮึแล้วออกเป็นเพลงนี้แล้วมีแบบในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องราวในชีวิตจริงอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
พี่แต๊กมีไหมครับ
ไม่มีครับ
สภาพไม่น่ารอใคร
สภาพไม่น่ามีใครเขาเอา
โอ้โหขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นมั้ง
เออแล้ว
ไม่ครับคือจริงๆคือเราอยากลองเขียนดูนะครับว่ามันเป็นไงแล้วก็เลยหาแรงบันดาลใจก็จากซีรีส์เกาหลีเนี่ยแหละ
ครับ
ครับ
ก็คือไปเปิดซีรีส์เกาหลีดูแล้วก็ลองเขียนตามที่เขาแบบ
ผม
เขาเรื่องราวของเขาอะไรเงี้ย
อืมดีนะครับเปิดซีรีส์แล้วไม่ติด
ดูดิ
ครับ
ปกติทั่วไปคนเราดู
ผมไม่ได้เปิดเป็นหนังอย่างนั้นครับผมเปิดเป็น MV เขา
อ๋
อ๋อ
ว่าเป็น MV ที่เขาจะมีตัวเรื่องของเขามาแล้วอะไรเงี้ย
อ
ครับ
เราก็แบบฟังภาษาเขาไม่รู้หรอกแต่เรา
อืมครับ
ครับ
สมมุติเอาว่าเรื่องเขาน่าจะเป็นอย่างนี้
อ๋อสมมติดูภาพไงเออ
อืม เอาแบบ inner ไงที่ดูแล้วก็แบบว่าเออลองเขียนดู
เออเออ
ครับประมาณนี้
นะฮะแล้ว
นี่
อืม
feedback เป็นไงบ้างครับเพลงนี้ปล่อยออกไป
feedback ก็ถือว่าดีครับดีดีดีเลยเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าชอบ
คือเท่าที่ฟังทุกคนที่ได้ฟัง
ใช่
ยังไม่มีใครตำหนิ
ยังไม่มีใครไม่ชอบ
อืม
อือ
ยัง
ไม่เหมือน
ฮึ
ไม่มีใครไม่ชอบครับ
เพลงแรก จะไม่เหมือนเพลงแรก
ครับผมแล้วมี MV หรือยังฮะ
มีลายซิงค์ครับ เป็นลายซิงค์ที่เท่ๆอยู่ก็ภาพก็
ครับ
ครับ
สวยงามอยู่ครับ
อือฮึ
แต่ว่าเรื่อง MV บอกตรงว่ายังคิดไม่ออกครับ
อืมฮะ
เพราะว่าเราเบื่อที่จะเป็นลายที่แบบมีพระเอกนางเอกอะไรเงี้ยครับอยากได้อะไรที่มันดูแบบ
อืม
แหวกแนวอย่างนี้ป่ะ
มันไม่ต้องถึงกับแหวกครับแต่ให้มันดูแล้วมันแบบโอ้โหทำได้ไงเนี่ยเจ๋งว่ะอะไรอย่างงี้
เออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ก็เลยยังใช่ใช่นี้ครับตัวนี้ครับ
MV ตัวนี้
ประมาณนี้ฮะอันนี้เป็นลายซิงค์
ครับผม
อันนี้เพิ่งศึกมาเหมือนกัน
เออ ถ่ายทำกันนานไหมครับ
โอ้ย
โอ้ครึ่งวัน
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย
3-4 ชั่วโมงเองครับ
เออ
แต่ว่าโอเคทีมงานเขาตัดต่อดีมากครับ
ครับผม
คือแบบว่าถ่ายน้อยแต่แบบโอเค
น่า
มันจะประมาณ
นี่
ใช้ไฟเยอะด้วยนะ
นี้ ครับ แค่ผมนี่ก็อัดโปรเจคเตอร์มาแบบอึกอึกอึกเลยทีเดียวสปอตไลท์มา
แล้วแบบมี
3-4 ตัว
โอ้โหขนาดนั้นนะ
ครับไม่งั้นไม่ขึ้นเลยไม่งั้นดำปีเลย
นะฮะมันอาบแดดเลย
เออนิดนึงนิดนึง
นะฮะ ในหนึ่งแล้วมีคิดถึงซิงเกิลต่อไปหรือว่าจะมีเป็นอัลบั้มมีอะไรแบบต่อไปไหมฮะ
ก็มีซิงเกิลต่อไปที่เตรียมไว้นะฮะมีเหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพลงนี้ด้วย
ครับ
คือเราพยายามจะแบบว่าเราไม่อยากจะฝืนนะครับเหมือนความว่า เราปล่อยให้คุณ2ซิงเกิลแล้ว พวกเราต้องดูกระแสว่าเขาชอบเราหรือไม่ชอบเราถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบแล้วเรายังฝืนไปปล่อยอีกเนี่ยคนก็เท่านั้นนะครับเหมือนแบบว่าเฮ้ยฟังไปก็เบื่อแล้วคือเดี๋ยวนี้คนฟังเขาจะแบบสมาธิสั้นนะครับ
อืม อ่า
ถ้าเกิดว่าวงนี้ไม่โดนปุ๊บบางทีเขาอาจจะไม่ฟังเลยวงนี้
อ่าฮะ
ไปหันไปฟังวงที่แบบอย่างนี้ดีกว่าแล้วเขาก็จะตามอะไรเงี้ยก็คือเราก็
ครับ ครับ
รอ กระแสของเพลงนี้ด้วย ว่าถ้าเกิดโอเคมันมาคุณอยากกินต่อคุณอยากทานต่อเราเสิร์ฟจานใหม่ให้
อืม อ่
เนี่
ประมาณนั้น
าครับผม
ย
ประมาณนั้นฮะ
นะฮะงั้นตอนนี้เราพร้อมนะให้โฆษณาสำหรับอาหารที่พี่จะขายที่พี่จะเสิร์ฟ
ดีมากครับ
นะฮะ
ฮะ
อ่
เอาเลยครับพี่เต็มที่เลยฮะ
ช่วงขายของฮะ
สำหรับเมนูของเราก็มีข้าวผัดกะเพรานะครับ
ไม่ใช่
ปะโท
สำหรับเพลงของพวกเรา Pop Overdose
อ่า
ดาวน์โหลดน่าเห็นนั่งอยู่นานแล้วพูดอะไรมั่งไอ้ยังอะเราอะ
โหลดก็ไม่พูด
กอดอกอย่างเดียวเลยนู่นหมายถึงว่าคนที่เขาจะฟังเพลงเราไงแล้วต้องทำยังไงบ้าง
แล้วโหลดอะไรอ๋อ อ๋อตายหาตายแว่นด้วย ไกลเหลือเกิน ดาวน์โหลด อ้าวอะไรแล้วนั่นน่ะ
โหลดเพลงโหลด
อ๋อโหลดเพลง
เลข 2
กด 2 2
อ๋อโหลด
ใคร
2
เพลงกด
ที่ชอบเพลงของเรากด2
2
4ตัว
สองสี่ตัว
แล้วก็คุยกับโอเปอเร
ครับผม
อ่าใช
เตอร์เขาหน่อ่ย
บอกชื่อเพลงครับบอกว่าศิลปิน Pop Overdose
บอกชื่อเพลงถ้
อ่าแล้ว
ก็ได้
าไม่รู้ชื่อเพลงก็ลองร้องให้เขาฟัง
ทำไมไม่พูดอ่ะ
อ่า
ฮะ
ถ้าไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ชื่อเพลงด้วยไม่รู้ว่าร้องยังไงด้วยก็วางหูฮะอย่า เปลืองตังค์
ครับผมนะฮะหรืออยากจะติดตามข่าวสารนะฮะของพี่ Pop Overdose นะครับผมสามารถติดตามได้เหมือนกันนะฮะที่
อ่า
www.truemusic.com เช่นกันนะครับ
ใช่
ครับ
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะเดี๋ยวพี่ๆนะฮะมาไลฟ์สดๆแน่นอนนะครับในรายการของเรานะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งนะฮะให้พี่ๆไปเตรียมตัวนะครับเรามีมิวสิกวิดีโอครับผมนะฮะจาก
ครับ อ่า
Justin Bieber แล้วก็ Big John นะฮะมาฝากกันกับเพลงนี้ As Long As You Love Me ครับ
Music Gang.
ยังมีแรงให้หวัง อีกนานเท่าไร รักที่หล่อเลี้ยงไว้ ด้วยรอยน้ำตา นาฬิกาของหัวใจ ที่ยอมแต่เธอเรื่อยมา ใกล้หมดเวลา ลงไปทุกที ทรมานรู้ไหม ใจคนที่รอ นานวันยังทอดท้อ รอเธอเข้าใจ คนคนหนึ่งซึ่งรักเธอ ยอมให้เธอทั้งใจ แล้วเมื่อไรเธอจะมาเลี้ยวแล รอเธอได้แค่นี้ได้แค่นี้แค่ที่มีลมหายใจ หนึ่งชีวิตฝากให้เธอไว้ แต่ทำไมเธอนั้นไม่เคยหันมา ให้ความสำคัญ กับชีวิตที่ฉันพร้อมแลกทุกอย่าง แค่เพียงต้องการให้เธอมองและรักฉันบ้างได้ไหม คงมีแรงให้หวัง อีกนานเท่านาน หากเพียงเธอหล่อเลี้ยงฉัน ด้วยรักของเธอ วันเวลาที่เหลืออยู่กับใจที่บ่นเพ้อ แค่อยากให้เธอ เพียงเข้าใจฉันที รอเธอได้แค่นี้ได้แค่นี้แค่ที่มีลมหายใจ หนึ่งชีวิตฝากให้เธอไว้ แต่ทำไมเธอนั้นไม่เคยหันมา ให้ความสำคัญกับชีวิตที่ฉันพร้อมแลกทุกอย่าง แค่เพียงต้องการให้เธอมองและรักฉันบ้างได้ไหม รอเธอได้แค่นี้ได้แค่นี้แค่ที่มีลมหายใจ หนึ่งชีวิตฝากให้เธอไว้ แต่ทำไมเธอนั้นไม่เคยหันมา ให้ความสำคัญกับชีวิตที่ฉันพร้อมแลกทุกอย่างแค่เพียงต้องการให้เธอมองและรักฉันบ้างได้ไหม หนึ่งชีวิตฝากให้เธอไว้แต่ทำไมเธอนั้นไม่เคยหันมา ให้ความสำคัญกับชีวิตที่ฉันพร้อมแลกทุกอย่าง แค่เพียงต้องการให้เธอมองและรักฉันบ้างได้ไหม แค่เธอมองและรักฉันบ้างได้ไหม
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ โห เดี๋ยวเชิญรวมตัวตรงกลางอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับ
ครับผมเชิญพี่มือกลองด้วยนะฮะ
เอ้ยแต่เพราะจริงนะ รู้สึกแบบเขาเรียกว่าแบบ
ไม่อยากยืนเลยอ่ะ
ทำไมฮะ
ดูดิ ดูไซส์นี่
เดี๋ยวผมไปยืนหลังณเดชน์ <laughs> เดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะครับให้พี่ๆฝากอะไรถึงแฟนๆอีกครั้งหนึ่งดีกว่าครับ
ก็ฝาก
ครับผมก็ฝากแฟนเพจของพวกเราด้วยนะครับใน Facebook
แฟนเพ จ ใน Facebook นะครับตอนนี้คนเข้าไปกดไลค์กันอื้อซ่าเลย
นะครับ เท่าไหร่แล้วฮะ
จะถึง1,000 คนแล้วครับ ช่วยกันเข้าไปกดหน่อยครับ
หลังจากที่เปิดมาประมาณ2ปีเศษ
ครับ
แล้วล่าสุดเรามีเพลงที่แบบว่าทำประชดครับแจกฟรีครับ
อ่ะฮะ
ครับ
เป็นเวอร์ชั่น Facebook Acoustic
แจกเลยใช่ไหม อ่ะฮะ
ถ้าอยากได้ครับคุณเข้าไป
อืม
ทิ้งเมลไว้ครับเดี๋ยวเราส่งให้ถึงบ้าน
ครับ ครับผมไม่ต้องไปขโมยดาวน์โหลดอะไรกัน
อ่าฮะ
ใช่ใช่
นะประมาณ
ครับ
ปล่อย
นั้น
ผม
ให้ฟรีแล้วก็
นะครับ ครับ
ว่าสายกีตาร์คนนี้มันเกะกะ
เว็บไซต์ของ Mascot
ครับผมเป็นบ้านของเราเองนะฮะ
มาก
www.mascot นะครับ
ครับ
.co.th นะครับก็เข้าไป
ครับ
เข้าไปอัปเดต
ตามพวกเรากันได้มีข่าวส่งข่าวสารอะไรก็อยู่ในนั้นหมด
ใช่
ฮะ
ครับผมนะฮะรวมถึงอีกเว็บไซต์หนึ่งนะฮะสามารถนะฮะติดตามได้สำหรับ
เยี่ยม
Pop Overdose นะครับผม www.truemusic.com
ครับผม True Music
ใช่ครับ
นะฮะ
เว็บ
อันนี้
ครับผม
นี้เขาดีจริงๆครับของเขาดีมาก
ใหญ่เลย
ครับผมโอ
ใช่
ใช่แล้ว
เคฮะ
ของเขาดี
นะครับ
วันนี้นะขอบคุณด้วยครับสำหรับ
จริงๆครับ
Pop Overdose ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบัคุณครับ
บขอบคุณครับ
ครับครับ
Music Gang.